เรื่องของราคาน้ำมันซึ่งเป็นผลพวงจากสงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะตอนนี้หลายประเทศพยายามที่จะหามาตรการเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในประเทศของตัวเองอย่างที่ฝรั่งเศสค่ะก็ได้มีการเตรียมอนุมัติงบประมาณก้อนใหม่ซึ่งจะทำให้ราคาน้ำมันทั้งดีเซลแล้วก็เบนซินลดลง5 บาทต่อลิตรนะคะเป็นการประกาศของนายกรัฐมนตรีชองคาสเทคของฝรั่งเศสค่ะแถลงแผนการช่วยเหลือประชาชนรับมือกับวิกฤตราคาน้ำมันพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยรัฐบาลเตรียมอนุมัติงบประมาณก้อนโตเพื่อช่วยให้ราคาน้ำมันทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลลดลง 0.15 ยูโรหรือถ้าเกิดปรับเป็นเงินไทยนะคะก็จะราวๆ5 บาทต่อลิตรมาตรการดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางความพยายามของหลายประเทศทั่วโลกค่ะในการปกป้องผู้บริโภคจากราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องจากภาวะสงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนซึ่งมาตรการของฝรั่งเศสนี้จะมีผลบังคับใช้เวลาอย่างน้อย 4 เดือนโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้นะคะโดยคาดว่าจะใช้งบประมาณสูงถึง 2,000 ล้านยูโรหรือคิดเป็นเงินไทยค่ะ 72,700 ล้านบาท
ครับ หลายประเทศก็ลำบากนะครับ ตอนนี้ไทยเองก็พยายามตรึงดีเซลเอาไว้ แต่ว่าเบนซินเนี่ยเดี๋ยวว่ากันเราบอกว่าอาจจะมีมาตรการช่วยเฉพาะกลุ่มกันออกมาหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ